พระรวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผมสิมาให้เน้นย้ำสันเดียวนี่ว่าสิย้ำตัวใดเน้นให้ตัวใดสันเดียวนี่
เล่นกับตัวเก่าแล้ว
ตัวเก่าที่
เรียกบ่ไปบ่ได้เฮ็ดหลายครั้ง
เลขเลขบ่ไปใส่มาใส่บ่เปลี่ยนแปลงเลยเห็นบ่
เฮ็ดได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นแหละ
อืมมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
อืมเขาไปแล่นน้ำเขา ไปทั่ว
โอ้ มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
อืม รับออกอีมานี่
อ้าวหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับครับ
มาขี่มาให้เน้นย้ำ ว่ามักตัวใดชอบตัวใดแห้งแห้ง ถ้าปล่อยเลขไปนี่ฝันดีบ่
โอ้ย
ฝันบ่
ฟันบ่ฟันดอก
บ่ฝันเลยเลขฝันนี่บ่เอาเลยบ่
บ่ อืม ปีนึงก็บ่คิวพอสามเดือน
อืมปีหนึ่งบ่เขียวบ่สามเทีย สู่เลขสูตรเลขคำนวณเฮาบ่ได้เนาะ
อืม
มันได้ตลอดชีพเนาะ
จะรอดชีพเลย
อืม
รอดมือตายได้สุด
เลขสูตรเลขคำนวณอ่า
อืม
เลขสูตรเลขคำนวณเฮานี่เพราะว่ามัน ไว้มันหยังเนาะเพิ่นก็ได้
คือเท่านั่นเห็นเขาว่ามาถามซื้อสูตรหาพันก็บ่ขายโอ้ยเขาบอกว่าเอาน้ำแน่สูตรว่าซั่นดอก เอาฮอดฮอดมือตายพุ่น
ผู้ใดมาถามเอาสูตร
โอ้ยเบิ่งในคลิปเขาเขาเนี่ย
โอ้ เบิ่งในคลิปเขาจะได้สูตรติ
เรียกว่าติเลขติดซื่อๆไหม เลขติดสองตัวไหมเป็นเลขวิ่งสองตัวไหม
หือ โอ้โอ้เป็นโอเลขวิ่ง
บาทจะเป็นบนเป็นล่างบาทเขาห้องบนก็เป็นบนล่างเป็นล่างโดด
อืมอันนั้นคือเขาให้นี่คือยัง เลขสองตัวนี่บนล่าง
เออ
สูงเฮาบ่ได้ตัวนี้แยกบนเลขกินแลกล่างให้เลย
เอาบ่ผิดจักเทียก็ได้หันที่เอาเลข เลขติดบน
สูตรสูตรเลขวิ่ง
บนมาบนมาล่างกัน
สูตรเลขวิ่งนี่
เออสามตัวบ่ผิดจักเทียพร้อม
โอ้ โอ้สามตัวมันก็บ่หลุดแล้วเนาะ
อืมบ่รุดเนี่ย
แต่ว่าอันที่
ทั้งสามตัวก็คัดออกมาเหลือสองตัวหรือตัวเดียวโลเจ้าแก่
อันที่ให้นี่คือคักคักแล้วเนาะมา
เขา โอ้ย
เมื่อมันนึงก็ให้เจ็ดบนแม่นบ่
เจ็ดตัวเดียวเคยว่า
เออเจ็ดตัวเดียวเลข
มาบ่สั่น
เลขเลขวิ่งตัวเดียวซ้ำแม่นบ่
อืม งวดก่อนก็หก
อืม
ก็วิ่งบนมันก็ออกหกแล้วร้อย มัน
ก็ได้ที่กัน
ก็ได้เก่ากัน
ก็ได้ดิ เออ
คุณบนคุณล่างกันแท่งถือทั้งบนทั้งล่างบัดเห็นบ่งวดก่อนงวดใดมันมาทั้งบนทั้งล่างกันหลายอย่างเลย
แม่น การ ก็หกก็หกแปดเจ็ดเด้
อืม
หกแปดเจ็ดเด้
ออกสามหก
เลขล่างเลขเลขล่างมันก็มาสาม
สามหก
สามหก
อืม โอ้ ยาตาไก่กูนี่เป็นจะสูบสบู่
ถ้าวิ่งนะมันบ่ผิดหวังดอกถ้าวิ่ง
เลขล่างนั่น มันมีตัวหนึ่ง อันตัวหนึ่งที่ อันนั้นเลขที่เอาให้ฮะ ที่หางมันมันเลขสูตรดอก
มันก็
<coughs> เป็นเลขสูตร
มันก็มีอยู่เด้ ที่ปล่อยตัวงวดอ่ะนะ สิหาพอง่ายป่ะล่ะ หลายสิ
โอ้แม่งอ่ะฮะเนี่ย ดูเฮ็ดคลิปเด้อเนาะ
ไอ้เขียนไม่ซะเป็นหยังคือหายากแท้
ไม่เขียน นี่ไม่ได้ใส่หลายสูตรได้ใส่สามสูตรเท่านี้
เอาเอามันโค้งสุดท้ายเอาเน้นๆเข่งๆแล้วนะ
เน้นๆก็หกสิบเอ็ดตัวเดียวล้นแล้ว
หกสิบเอ็ดดิ
อืม
อืม
ทำ เป็นล่างมันก็จะเป็นสิบหก
อืมขี้มากสั่น
อืม
ไม่เขียนไม่เราไปยังเอาเน้นๆเขียนๆเราไปยัง
มันไม่ก็เขียน
เอาเน้นๆเขียน
มัน มันเด่นซื่อๆเด้อเก้ากับศูนย์นี่มันมันเด่นบางที่มันอาจจะมาหลักร้อยก็ได้นะ
ๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อันนี้คือปล่อยตองวดเนาะนี่เนาะ
อืม
นี่คือปล่อยตองวด
หนึ่งสอง
แต่ว่า เลขเลขดับนี่ก็ตัวเก่าตัวเดิมเนาะ
ตัวเก้าเนี่ยเรียกดับมัน
เลขดับ
ห้ารวดไงวะ บ่ผิดจะเสียเรียกดับ
เลขดับนะ
อืม ห้า ใช้ได้สูตรออกมารวดสิขายให้อยู่ ใช้ได้สูตรเด็กดับ
อืมใครอยากได้สูตรเลขดับน่ะนะ
ตลอดชีพพร้อมนี่ก็ได้
อืม
เลขดับ
เอาพี่น้องฟังได้ใครอยากได้สูตรเลขดับ
บ่ได้คอยคอยบ่ได้เฮ็ดอัน บ่บ่ไปเอาสูตรผู้อื่นมาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดน้ำก้นเขาเด้
อืม
สูตรตายโตเลย
สูตรตายตัวเลยเห็นบ่
มัน มันอัน มันวิ่งเก้ากับศูนย์ แต่ว่าโตไปยังจะคือมันมีสูตรหนึ่งมันได้เฮ็ดได้หกหนึ่งนะ
อ๋อแม่น
มันเลยเอาตัวนั้นมามันมันยัน บางบางที่มันออกมา คันเก้ามาเป็นหลักร้อยก็เก้าหกหนึ่งโลดนี่สินะ
โอ้
มันเป็นลักษณะแบบนั้น
เก้าหกหนึ่งเขียนลงน้ำเนี่ย เลขสามตัวบน เอาทั้งหน่อยเขียนก็ได้
วิ่งก็คือเก่าแล้ว วิ่ง
เอาทั้งหน่อยเขียนก็ได้
วิ่ง
วิ่งเก้ากับศูนย์
เด่นเข้า
เด่นเก้า
วิ่งตัวเดียวเลยก็ได้
อืม
คำมันคำมันมาน้ำกันก็ออกตัวตัวประกอบมันจะเป็นสิ ลักลักสิบมันจะเป็น
จับคู่เลย
มันสิมี ตัวผสมมันสิ หก เก้า ศูนย์
โอ้เลขอันเลขประกบมัน
อืมตัวตัวผสมมันสิมี ศูนย์ หนึ่งสอง
อืม
มันเลยเด่นจังสีบ้านี้
โอ้คันจับสุดเต็มมันได้เก้าคู่ตน
มันเลยเด่นจังสี บ้านี้มันมันก็จะหันประกบคู่เนาะ สิประกบให้ให้เบิ้งซื่อๆเด้อมันจะสิว่าหลายตัวนี่ สิประกบให้หกหกศูนย์ หกหนึ่ง บ้านี้ก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ตัวกันก็ มีเท่านี้ บัน เรียนชุดๆเลยบ่ บ่ต้องกลับบ่มีกลับเพราะว่า
บ่ต้องกลับเลยหกอัน
อืม
อันหกอันหนึ่งนี่
อืมขันกลับก็คือเป็นลางรวด
อืม
ให้กลับเป็นสิบหกลางจังซี่นะ
โอ้ขั้นขั้นออกขั้นออกหนึ่งหกนี่คือปิดมันสิมาลางเลย
ให้ขี่ใส่สวมรถให้ขี่ <laughs> ให้ขี่ใส่องค์รถ
ปวดขา
ขันออกสิบหกบนน่ะ
อืม อืมมั่นใจ
ประกันให้เลยหันออกสิบหกบนนี่ให้ขี่ไม่ขี่รถใส่องค์น้ำ
อืม เฉพาะบนนี่ขั้นออกสิบหก
เออสิบหกสิบเก้านี่ออกว่าได้เพราะ
อืม
ดับสิบหลัก หนึ่งหลักสิบเดียว
โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วเพราะว่าเลขดับมี
ต้องเข้าใจท่าน
เลขดับมีอยู่
มานี่ บนบนนี่ บนเดียว
เอออันนี้บน
มานี่ หก ห้า หกเจ็ด มันมีตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเลขสูตร สูตรเจ้าของนี่แหละสูตรนี่แหละ มันมีสี่เจ็ดแต่ว่าหัน โอ้ลืม ลืมลืมตัวนี้เด้อ ตัวนี้ก็เด็ดคือกันเด้อ
เก้า
อืม
เก้าเจ็ดอ๋อว่าเป็นหยัง
อืม ตัวนี้ก็เด็ดคือกันตัวเพิ่มเด้อ
อืม
ซื้อซื้อรถ
หกหนึ่ง
คันซื้อซื้อหกตัวนี้หนักๆแล้วมันบ่ซุ่มตัวนี้ก็ย่างละสิบตัวสิบตัวบ่ต้องคูณ
เป็น เป็นตัวกัน
อืม
โอ้บ่ต้อง
บ่ต้องย่านว่ามันสิลงล่างอะนะ
โอ้
นี่ค่ะคือตัวล่างมันคือตัวนี้นี่
คือบนอย่างเดียว
อืม หนึ่งหก
โอ้ล่างที่เป็นหนึ่งหก แล้วก็สี่เจ็ด
อืม
ล่าง
นี่เท่านี้
โอ้อันนี้เลขล่างป่ะนี่
อืมเลขล่าง
โอ้เลขล่าง เลขล่างนี่ให้เน้นตัวใดเลขล่างนี่
ล่างนี่บ่มั่นใจคันว่าล่าง
โอ้
เน้นก็เน้นตัวนี้รวด
โอ้ล่างนี่ว่ามั่นใจ
อืม
ถ้าเน้นก็คือเน้น หนึ่งหก โอ้อันนี้ล่าง โอ้กับสี่เจ็ด
นี่เท่านี้ บ่ต้องกลับตัวนี้
อืม โอ้บ่ต้องกลับ
ล่างนี่ตัวนี้บ่ต้องกลับตัวตัวที่หก
เอาให้ว่าบนล่างบ่ต้องกลับรถเนาะ
อืม
บนล่างตรงๆบ่ต้องกลับนะ
มันออกได้เด้เนี่ยออกหกหนึ่งบนหนึ่งหกล่างสิได้เด้เลขมันมันมีผู้หามมันนี่มันบ่
อืม โอ้เอาเอาว่าเป็นหยัง ให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอพ่อเพิ่นสรุปให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อบนล่างนี่ เน้นให้คักแล้วนี่ ให้ว่าบนล่างนี่ตรงๆเราบ่ต้องกลับเอารถ จังบ่ได้จังลดต้นทุนเนาะ
อืมต้องบ่เปลือง
จังบ่เปลียง อืมทับไว้จักหน่อย
เอา หัว หัวนี่ว่ามัน
อืม
มันใจคักอยู่นี่
งวดนี้มั่นใจก็งวดที่แล้วมันบ่นี่
มันใจคักเพราะว่ามันมันห่างมาโดนแล้วมันแบบว่ามันเท่าจับจุดบ่ได้นะ
อืม อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้บนบนนี่วิ่งเก้ากับศูนย์เน้นเก้า
โอ้ลืม ลืมลืมลืมให้สามตัว
โอ้ ปวดขาดิ
ลืมให้สามตัว เก้า หกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งคือเลขสามตัวอืมหางเดียวเม็ดเดียวเลยเก้าหกหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาบาทนี่
ลักลอยบริเฮ็ดได้แต่ว่าเขาหาใส่คือ
อืม
มันเคยออกมันเคยออกดูนะมีเก้าหกหนึ่งกับเจ็ดหกหนึ่งที่มันเคยออก
บน บนบนวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า ก็คือมี จับคู่ก็มีหกศูนย์หกหนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เน้นที่หกหนึ่ง
อืม
ตรงๆบ่ต้องกลับเนาะ
เงินเด้อตัวนี้
อืม ส่วนเลขสามตัวนี่เก้าหกหนึ่งได้อพี่น้องนี่อันนี้เก้าหกหนึ่ง
คันมันบออกตัวนี้ปุ๊บมันออกตัวนี้บานนี้ล่างออกตัวนี้เลย
อืมครับ
เพราะว่าคำมันเป็นบนมันจะเป็นล่างเลยตัวนี้เป็นบนโหลด
ครับ แต่ว่าส่วนล่างนี่
ตัวนี้ร่องเนี่ยนี่เก้าศูนย์เนี่ยจะเผยชื่อให้ชื่อโหลดนี่มันบอกตัวนึงออกตัวนึงนะ
อืม ล่างนี่มีหกห้าหกเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็สี่เจ็ด เน้นหนึ่งหกกับสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือล่างเอาสรุปให้แล้วโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายเด้ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาโอ้ย นั่งปวดขา ปวดขาเลย
เลข เลขใครเนี่ย
อืม เลขของผมตัวนี้
โอ้คืออยู่เลยเหรอ มันไม่มีสาม เลขใคร
อืม สามนี่บ่มาเล่นบ่ อืม
มันมองหันก็สองสามสี่มันบ่หาบ่มีแต่ว่ามันเป็นละเป็นเป็นล้าง
เอา อืม หาบ่มีมา
อืมมันออกไปหา
โอ้อ่ะพ่อขอบคุณอะไรครับผม พี่น้องเฮาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
เอานวลเอาเลยเด้อไงเด้อ
โอ้พ่อเพิ่นมั่นใจคักงวดนี้มั่นใจก็คุณงวดบ่
ไป
นวลเล่นบ่
พิษเป็นพิษถือเป็นถือเลือดนวลนี่
เข้าคือเข้ารถคือรถ
อืม
เนาะแล้วแต่ผู้มัก
โอ้ยเดี๋ยวเดียวมันนี่ มีแต่บ่ได้เดียวหลายตัวได้เดียวตัวเดียวโคโลโคโลไปบินบาทคือกัน
โอ้ย
ตอนบวชนั่น
เดียวตัวเดียวมันมินมันยอมพอด
โอ้ยบ่ยอมแล้วออกมากระโปรงรถเนี่ย
อืม
อันงวดเฮาคักว่ามันเป็นตัวนี้แมนแมนโลดเด้
อืม
ก่อนสิสึกเนี่ยบอกเขาเอา อันสิบสองได้ไหมท่าน
อืม
อันสองหนึ่งได้ไหมท่านมันออกสิบสองลางอะแม่
ออกสิบสองลาง
อืม ลางมากก็มาออกสามสองอันนี้สองสามอันนี้
ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดี
มันหมานมันหมานเอาเด้อบายเด้อ
เอามันหมันนั่นบ่เอาหนักๆ
ฉันบ่ถือบ่ต้องมากก็ได้
<laughs> เอา
แต่
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่ว่าเลขกัน เลขดับนั่น ประกันรถ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขดับไป เอฟ ซี เบิ่งตะตองวดแล้วล่ะ
มันบ่ขายหนาวะ
โอ้โห